พลพรรคนักปรุง HOMECOOK
Toast นะครับหรือว่าเมนูแซนด์วิชเปิดหน้าเนี่ยก็เหมาะจะเป็นเมนู brunch นะครับเพราะว่าสามารถทำได้หลากหลายรูปแบบมากเลยนะครับเหมาะกับการทดลองเอาพวกวัตถุดิบต่างๆนะครับมาจับคู่กันลองดู mix and match ว่าเข้ากันหรือเปล่านะครับวันนี้เราจะทำเป็นแบบไหนเดี๋ยวไปชมกันเลยครับ วันนี้นะครับผมก็จะทำเป็นกัวคาโมเล่นะครับอยู่บน toast เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจำเป็นจะต้องมีก็คืออะโวคาโดนั่นเองนะครับผมก็จะผ่าครึ่งนะครับแล้วเดี๋ยวเราก็จะควักเนื้อมาใช้นะครับ ครับแล้วก็บีบน้ำมะนาวลงไปนะครับประมาณ1ช้อนโต๊ะก่อนนะครับแล้วก็ปรุงรสชาติด้วยเกลือพริกไทยนะครับ ผมใส่หอมแดงซอยลงไปนะครับแล้วก็ตามด้วยกระเทียมสับจากนั้นก็จะเอาส้อมนะครับบี้ให้มันส่วนผสมมันเข้ากันดีนะครับให้มันเป็นลักษณะเหมือนเป็นแหลกๆแต่ว่ายังมีเนื้ออะโวคาโดอยู่ ประมาณนี้นะครับยังมีเนื้อเป็นชิ้นๆอยู่จากนั้นผมก็จะใส่ผักชีลงไปนะครับเราจะสับก็ได้หรือว่าจะเด็ดเป็นใบแบบนี้ก็ได้นะครับเคล้าส่วนผสมให้เข้ากันเราก็จะได้กัวคาโมเล่แบบง่ายๆนะครับเรียบร้อยแล้วต่อมานะครับเราก็จะมาเตรียมในส่วนของขนมปังกันนะครับที่จะทำเป็น toast ก็ใช้เป็นขนมปังอะไรก็ได้นะครับวันนี้เราใช้เป็นขนมปัง sourdough ผมก็จะเอาไปจี่ในกระทะ แล้วก็เอาขนมปังไปจี่ในกระทะนะครับจนเหลืองแล้วก็กรอบสีสวยทั้ง2ด้านนะครับเราก็มาวางพักเอาไว้บนตะแกรงแบบนี้ก่อนจากนั้นเนี่ยเราก็จะไปทำตัว poached egg กันเราต้มน้ำเอาไว้นะครับน้ำเดือดแล้วผมจะใส่น้ำส้มสายชูลงไปเล็กน้อยนะครับจากนั้นเราก็จะมาเตรียมส่วนผสมของไข่ไก่กันนะครับผมจะกรองผ่านกระชอนก่อนถ้าไข่ไม่ได้สดมากนะครับมันก็จะมีส่วนประกอบของน้ำเยอะนะครับเราจะกรองออกก่อนแต่ถ้าใช้ไข่สดก็จะไม่มีปัญหาอะไรนะครับครับส่วนที่ไหลผ่านกระชอนออกมานะครับก็จะเป็นส่วนผสมของน้ำนั่นเองเทไข่นะครับใส่ในภาชนะแบบนี้แล้วเราก็เทใส่น้ำที่ต้มเดือดแล้วนะครับจากนั้นเราจะลดไฟเบาลงนะครับให้เป็นแบบว่าความร้อนต่ำๆนะครับแล้วเราก็หย่อนตัวไข่ของเราลงไปได้เลยนะครับก็ประมาณ 2-3 นาทีนะครับจนไข่ขาวมันเซ็ตตัวดีนะครับไข่แดงยังคงเยิ้มๆอยู่นะครับตรงนี้เราก็เลือกเอานะครับถ้าชอบไข่แดงสุกก็ต้มนานกว่านี้หน่อยแต่ว่า point สำคัญคือต้องให้น้ำไม่เดือดนะครับแล้วเราก็ใช้ช้อนที่เป็นลักษณะเป็นรูๆแบบนี้ครับตักขึ้นมาแบบนี้เราก็จะซับน้ำส่วนเกินด้วยกระดาษนะครับแบบนี้พักเอาไว้ก่อนแล้วก็ทำซ้ำอีกฟองหนึ่งนะครับ ตอนนี้ส่วนประกอบของเราก็พร้อมหมดแล้วนะครับเดี๋ยวเราก็จะมาประกอบร่างเป็นโทสต์ของเรากันนะครับตอนนี้เราก็จะเอาตัวขนมปังที่เราไปจี่ไว้นะครับใส่จานแล้วก็โปะด้านบนด้วยกัวคาโมเล่นะครับตรงนี้ใครชอบความ creamy มากๆนะครับเราสามารถใส่น้ำมันมะกอกเพิ่มก็ได้นะครับก็เป็นไขมันดีทั้งนั้นเลยนะครับทั้งจากอะโวคาโดเองทั้งจากน้ำมันมะกอกนะครับตรงนี้เราเลือกได้ต่อไปนะครับเราก็จะมาเพิ่มคุณค่าครับทางโปรตีนนะครับให้กับเมนูนี้ก็คือใส่ smoked salmon เพิ่มเข้าไปแล้วเราก็จะเอาตัว poached egg ของเรานะครับวาง เท่านี้ก็พร้อมเป็นเมนู Brunch ง่ายๆแล้วนะครับระดับความยากของเมนูนี้ก็เป็นระดับแบบปานกลางครับไม่ง่ายแต่ว่าไม่ยากจนเกินไปครับ
หาสูตรนะครับ แล้วก็สามารถรับชมคลิปทำอาหารของเราย้อนหลังได้ที่ www.pholfoodmafia.com ครับ และเพื่อให้ใกล้ชิดกันมากขึ้น เพื่อนๆ สามารถสื่อสารกับเราติชมรายการได้นะครับ ผ่านทางช่องทางโซเชียลมีเดียไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube IG TikTok แล้วก็ Line แอดครับ